แกงส้มปลาทับทิมใส่มะละกอดูพี่น้อง มีความน่ากินมากเมนูแกงส้มจัดว่าเป็นเมนูที่กินบ่อยมากวิธีการทำก็ง่ายรสชาติเปรี้ยวเผ็ดไม่เลี่ยนไปดูกันเลยมาดูส่วนผสมที่พี่บ่าวใช้แบบแรกก็เป็นปลาทับทิมสองตัวน้ำหนักตัวละแปดขีดมะละกอหกร้อยห้าสิบกรัมพริกแกงส้มใต้หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมกะปิแปดสิบกรัมน้ำตาลทรายผงชูรสพี่น้องใส่ได้ตามชอบมะนาวแล้วก็ปรุงเพิ่มด้วยน้ำปลาไปดูขั้นตอนการทำกันเลยก็ใส่น้ำเปล่าลงไป หนึ่งจุดห้า ลิตรเปิดไฟขึ้นมา ตอนนี้น้ำเริ่มร้อนแล้วก็พริกแกงใส่ลงไป ตามด้วยกะปิ กดกดแล้วก็คนนิดหน่อยให้พริกแกงแล้วก็กะปิละลายพอน้ำเริ่มเดือดแบบนี้มะละกอใส่ลงไปก่อน พอมะละกอลงแล้วก็ปรับลงมาเป็นไฟกลางแล้วก็รอให้มะละกอสุกนุ่มพอน้ำแกงเดือดก็ชิมดูก่อนพี่บ่าวจะใส่เกลือไปหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็จะใส่น้ำปลา สามช้อนโต๊ะ ช่วงนี้ปรุงให้ได้รสชาติก่อน แล้วก็รอให้มะละกอเริ่มสุก พอปรุงได้รสชาติความเค็มพอดีแล้ว ก็ลองกดดูมะละกอก็เริ่มเปื่อย แค่นี้เป็นว่าใช้ได้ เอาเนื้อปลาใส่ลงไป ขยับขยับ ให้น้ำแกงท่วมเนื้อปลา เนื้อปลาเริ่มสุกพี่บ่าวก็ใส่มะนาวลงไป ผงชูรส ตามชอบ ทีนี้ก็รอ ให้ส่วนผสมของมะนาวไปทั่วๆชิม พี่น้องก็สามารถปรุงให้ได้รสชาติตามความชอบเลย พี่บ่าวอยากได้มะนาวอีกนิดหน่อย ก็บีบลงไป น้ำแกงก็เดือด มันของปลาก็ออกมาแบบนี้ ดู ความน่ากิน มะละกอก็สุก ส่วนเนื้อปลาก็สุกดี ก็ปิดไฟได้เลย น้ำแกงมีความเข้มข้น สำหรับแกงส้มถ้าเก็บข้ามคืนไว้จะยิ่งเข้าเนื้อแล้วก็อร่อยมากขึ้นเสร็จเรียบร้อยไปสำหรับเมนูแกงส้ม มะละกอก็เปื่อยดีเนื้อปลา อือหือดู มีความน่ากินดูเข้าไป ข้าวสวยร้อนๆนะ กินกับปลาทอดอียะ ส่วนผสมที่พี่บ่าวปรุงได้รสชาติความเปรี้ยวไม่มากเกินไปความเผ็ดระดับกลางๆเนื้อปลาทับทิมสดแล้วก็มีความมันได้รสชาติที่อร่อยพี่น้องก็ลองทำดูก็เสร็จไปเมนูง่ายๆแกงส้มใต้ปลาทับทิมกับมะละกอได้พบกับเมนูอื่นๆของพี่บ่าวได้อีกขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง